ชุดเดทยาวนะคะ ตัวนี้เป็นเดทยาวผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดนะคะ พี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะ คอนะลูกค้าจะเป็นคอปกแบบนี้นะคะ แล้วก็ซิปรูดได้จริงค่ะ พี่แต่งมุกแบบนี้งานน่ารักมากๆนะคะ เป็นแขนยาวลูกค้าแขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่ และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงนะ กระเป๋าทั้งสองข้างเลยนะคะ รุ่นนี้นะพี่อกหน้าผ้า 48 ค่ะ พี่ยืดสุด 52 นะ ความยาวอยู่ที่ 49 นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ อกหน้าผ้า4อกหน้าผ้า 48 ยืดสุด 52 ค่ะพี่ความยาว 49 นิ้ว ให้พี่แค่ 229 บาทพอนะ เอาไปแค่ 229 ค่ะพี่ สีนี้นะลูกค้า ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสีชมพูตุ่นๆนะลูกค้า ตัวนี้นะ ขอเรียกสีชมพูนะคะ พี่แม่ค้าขอเรียกสีชมพูนะ เอาตามความเข้าใจของแม่ค้านะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ